เอาลุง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 ครับลุง ลุงเดี๋ยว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 
อะไรวะ
ลุงจะไปไหนฮะ
เอากูจะไปไหนเรื่องกูไอ้สัตว์
อ้าว เดี๋ยว
มึงถามมึงเป็นเจ้าของปั๊มเหรอ
อ๋อ ใช่ฮะลุง
ถามอะ
อ่า
ปั๊มเปิดยัง
ถ้าปั๊มปิดอยู่เนี่ย ลุงจะเข้ามาได้เหรอไอ้สัตว์
โอ้แม่งย้อนสอนแล้วเนี่ยโบกแม่งเลยโถ
โอ้โห เดี๋ยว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 
โอ้เดี๋ยวโบกแม่งย้อนย้อนย้อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุงเดี๋ยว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  โอ้โหเอ้ย
แล้วห้องน้ำเปิดยัง
ห้องน้ำ
เออ
ถ้าเปิดอยู่แสดงว่า
เปิด
ถ้าปิดอยู่แสดงว่า
ปิด
ถ้าเปิดเปิดปิดปิด
หนีบนิ้วกูได้สัตว์โถเดี๋ยวโบกเลยเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหใจร้อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เออยิ้มดิ เออทั้งหมู่บ้านฟันเป็นอย่างนี้หมดเลยป่ะเดี๋ยวลุง
ไอ้สัตว์เป็นกูคนเดียว
เออ เอาเหรอ
ถามนี่จะเป็นแบบกูบ้างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเวลาขอเขาเข้าห้องน้ำเลยลุงก็พูดดีๆทำไมลุงต้องมาทำท่ากวนๆอย่างนี้ด้วยฮะลุง
นี่ไม่ใช่ท่ากวนเว้ย
แล้วท่าอะไรอ่ะ
ท่าคนปวดตรงขี้
โอ้
นี่มึงจะถามอีกนานนะฮะ
อ๋อเหรอใจเย็นใจเย็นลุง
เดี๋ยวขี้แม่งตรงนี้ขี้แม่งเลย
คือ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวลุงนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเอาใจเย็นเอามืออุดไว้อ่ะเออเอาเป็นที่เป็นทางห้องน้ำอยู่นู้นป่ะลุงอ่ะกำไว้
นะ โธ่ คนจะขี้แม่งถามอยู่แหละ
กำไว้เออ
แม่งเอ้ยถามนู่นถามนี่อยู่แหละ สัญญาณมีไหมปกติแถวนี้สัญญาณไม่ค่อยมีนะ
เอาเสร็จแล้วเหรอลุง
อ้าว ไม่เสร็จกูจะมายืนตรงนี้ได้ไงวะ ไอ้หนุ่ม มึงนี่กล้าจริงนะเนี่ย
กล้าอะไรลุง
เอ้าก็มึงกล้ามาซื้อปั๊มนี้ได้ไงวะ มึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ว่า
แถวเนี่ย ปั๊มโดยเฉพาะปั๊มนี้นะ
ว่า
เอ้าเขาลือกันผีแม่งโคตรดุเลยแล้วแม่งเฮี้ยนด้วยนะปั๊มเนี่ย
ล้อเล่นมาลุง
เอ้ากูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์กูเคยพาไปดูหนังเหรอมึงล้อเล่นนี่กูพูดจริงๆ ไม่เพื่อนเล่นมึงนะโถเดี๋ยวโบกเลย
ใจ
โอ้โห
ใจร้อนนะเนี่ยยิ้มยิ้มดิเออ
อ่ะ เอาแล้วเคล